อยู่ด้วยกันครับโอ้นี่ ดอกไม้ทองอุไร ปลูกไว้สวยงามเลยออกสะพรั่งเลยนะครับ สวยงามบานสะพรั่งเดี๋ยวไปดูไก่ก่อน เดี๋ยววันนี้มีเวลาเดี๋ยวมาพัฒนาให้ ท่านชาวฝรั่งเอ้ย ใบใบไม้สักมันร่วงหล่นครับ นี่เอาได้เลยนี่นี่นี่ ผมปลูกไว้เองแหละ ถ้าอยากกินก็ มาสอยเอาได้ สอยไปกินกัน เนี่ยดีกว่า ไม้ไม่ยีราบขึ้นเนาะ เราปลูกรักษาแนวพื้นที่ให้มันสะอาดสะอ้าน
คนอยู่
โอ้เพิ่นเรียบกันหมดแล้วบ้านหลังนี้เพิ่นตายสุดกัน เพิ่นฮ้องว่าบ้านสุด
บ้านร้าง
อืมบ้าน เนี่ยผมก็มาปลูกทำ ประโยชน์ปลูกผักปลูกสวนพัฒนานี่ อ่าก่อนผมก็ดูแลมันนะแต่ช้านะ ก็รู้อยู่มากเนาะพี่ก็อยู่นี่ตั้งนาน รู้อยู่ เอาได้เลยไหมเคยเห็นไหม กล้วยเขาออกกลางต้นน่ะลูกในนี้นี่
ไหน
นั่นน่ะไม่ใช่ง่ายๆนั่นน่ะนั่นที่ผมค้ำไว้น่ะ
ครับ
นะ
อืม
เออมันออก มันไม่ใช่มีบ่อยนะครับมันนานนะไม่เคยเจอกันบ่อยๆนี่
กล้วยออกกลางต้นมันมีด้วยเหรอ
โอ้ เพิ่นให้โชคผมคราวแล้วพี่เพิ่นออกผมก็ได้หน่อยนึง เนี่ยผมเต็น
อืม
ตีว่า ลูกเขานับได้ สี่หวี สามหวีแรกนับได้หวีละสิบลูก
หวีละสิบลูก
ผมเลยตีเป็นสี่สามงวดออกสี่สามได้หน่อยนึง
ครับ
เนี่ยเพิ่นบุญเนาะเพิ่นฮ้องว่าบุญโชคคน
งั้นก็ปล่อยให้เขาสุก
เออให้สุกเลยนับเดี๋ยวผมงวดนี้ผมจะนับยอดทั้งหมด
อ๋อกล้วยออกกลางต้นนี่มัน
ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปแทงหวยเออนี่แปลงนะนี่ เขาแล้วเครือมันคุมนี่ผมไม่เห็น
ครับ
ผมมองแต่ปลายเขาเอ๊ะทำไมต้นนี้ลูกต้นก็ใหญ่แก่แล้วทำไมไม่ยอมออกลูก ที่ไหนได้เขาออกตรงลำต้น เราไปมองใต้ยอด มันมีเครือเถาวัลย์คุมไง เลยดึงออกเห็นชัดๆเออแปลกๆเป็นสิ่งแปลกเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่ขอโชคเพิ่นละผมขอละ พยายามเอาที่หนึ่งเพิ่นให้อยู่แต่เราเอาไม่เป็น วันนี้จะได้แน่นอน